ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะเอามื้อนี้มาตามแนวทางปู่จ่อยกกค้อได้พี่น้องเด้อเนาะมาฟังรับชมรับฟังนำกัน ปู่จะนิมิตแบบไหนให้งวดไหนได้ยินข่าวว่าจัดเลยมีทั้งบนทั้งล่างเนาะนิมิตฝันมาแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าจะเป็นตัวใดไปรับชมรับฟังนำกันครับ
ครับ กรารนมัสการครับปู่ครับ
กราบเจริญพรโยมพ่อสบายเจริญพรสาธุ
ครับมหาเฮงกับเจี๊ยบครับ
สุขรักษา
ครับ
ผมครับ
ร่ำรวยมหาเศรษฐีร่ำรวยเย็นเป็นสุข
ผม
ครับผม
ทรัพย์โศกโรคภัยมี
กับมีมื้อนี้สายบุญแม่เฮียงเพิ่นได้โชคได้หมาน
อืม
เพิ่นเล่ทำบุญทุกวัดปู่
อืมอืม
มาฮอดปู่แล้วก็เลยมี FC จากเชียงใหม่พร้อมโอ้มันจากเชียงใหม่
อืม
อัน เพิ่นเป็นหมอครับผมเพิ่นหมอเพิ่นฝากมาเป็นสายบุญนะครับเนาะคุณหมอตุกครับ
อืม อืม อืม
เพิ่นว่า ทำบุญนำปู่
อืมอืม
ก็เลย ให้ผมนี่ละทั้งทีมงานเนี่ยเป็นสายบุญนำมาถวายครับผม ครับผม
อืม
ก็มาตามแนวทางของปู่คือเก่า งวดที่แล้วปู่ฝันอย่างไรบ่ปู่ฝันอย่างหนึ่งคือตีอย่างหนึ่งคือว่างงอยู่
เพราะคิดสำรอยเลยผู้เฒ่ากับน้อยคิดสำรอยผู้เฒ่าออกหน้าเด็กน้อยตามคน
ฮะ ครับ
มันก็แล้ว33
จังเป็นเขาไปเอา33ผมก็ยังงงอยู่
บ่ เอา ก็เอามันบอกว่าได้แต่เฮาแต่นะ
เออ
วันนั้นการเห็นว่า
เออ
หกล้อเด็กน้อย3คนขี่หกล้อ
เออ เออ
ถอยลงมา
เออ
กับ633เนี่ย
เออ
เข้าไปสักจองเนี่ย
เออ ปู่ก็ยังว่าคือไปจ้องหั่น
คือยังว่าเอา แบบว่าโยมสิเตียวว่า
เออ
นั่นเอาบางทีเพิ่นสิไว้บอก
ครับผม อ๋อเพิ่นมาให้บอก
บ่
เพิ่น
งวดนี้กันเดี๋ยวสิงวดนี้ก็สิจัก2
ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับผม
อืม
อันเพิ่นนั่น งวดที่แล้วนี่เนาะ
แม่น
แห่งว่าผู้เฒ่าขี่สามล้อออกก่อน
เออ
เด็กน้อยขี่สามล้อนำก้น
กับเรื่องตามหลัง ขี่สามล้อนำคนอีก
ครับ ปู่ก็ไปตีแต่สามล้อซะ
33นะ
เออ
กับ03
เออ
กับ
บัตร
504
ครับบัตร91บ่เอาเลย
ก็นึงตกไก่เลยเหรอ
โอ้ผู้เฒ่ากับเด็กหน่อยเนาะ
โอ้ผู้ใดก็ว่า
เออผู้เฒ่ากับเด็กน้อยมานำกันไหม
ผู้ใดก็ว่าเสียใจก็ยังมาโอ้เรียกหลวงพ่อมาบอกมาผม
เออ ครับผม
นะ
ดังว่ามาถือกอยู่แต่ว่าปู่ของไปเอาตุดผ้าแลนพุ่นซะ
โอ้คนหัว
อืมครับ
วันนี้
อืม
ผู้เฒ่าขี้สร้าง ผู้ชายออกก่อน ผู้หญิงนำหลังเนี่ยมันนะผู้เฒ่าขี้สร้าง เด็กน้อยจูงสร้าง
อืม
แม่ลูก
เด็กน้อยจูงสร้าง
เออแม่ลูก
อืม
ผู้เฒ่าเป็นผู้ขี่
ผู้เฒ่าผู้ชายผู้ขี่
เออผู้เฒ่าผู้ชายขี่
อายุก็ประมาณ80กว่าแล้วไป
ครับผม
ผู้ชายขี่หัวเด้
ผู้ชายขี่หัว
เออผู้หญิง แม่ใหญ่นั่นขี่กลาง
อ๋อไม่ใช่ขี่กลาง
แล้วแม่ลูกนั่น นำหน้า
หืม
นำหน้าช้างไปนำให้ผู้นี้ขี่ ให้พ่อกับแม่นี่ขี่
อ๋อ
ลูกเลยนำ กับ แม่ไปมัน แม่ก็ลูกได้ไป
แม่กับลูกจูงช้างบ่ปู่
เออนั่นละ
โอ้แม่กับลูกจูงช้าง
เออ ประมาณอายุประมาณกันว่าได้40 กว่าปีเนี่ย 41 42
เออ แม่กับลูกนะ แม่กับลูกจูงช้าง ผู้เฒ่านี่ผู้ชายนี่ขี่หัว ผู้เฒ่าผู้หญิงขี่หลังช้าง
แม่น ว่าปั๊บ บ่มันจับมือเลย จับหูลูก บ่มันจูงบ่มันจับเอามือจับหัวจับ
ลูกที่เป็นผู้จูงช้าง
ลูกผู้จูงช้างผู้แม่นำหน้าลูก
ผู้แม่ยังหนาดึงหูลูกยัง
เออ
โอ้
พอสบายเป็นได้ไหม
เอา
ปริศนานี่
เออ
เออคิดนะ
ครับปริศนา
2 ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นเด้อ
2 ล้านเปอร์เซ็นต์
หืม
เอา2 ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้มันใจ2 ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปู่
มันใจตัวนี้ล่ะ
เออบ่เอาล้านเปอร์เซ็นต์นี่
บ่เอาเลย
โอ
พอมัน้มีล่างมีหมดเอาไปเลยนะ
โอ้มีล่างมีบนพร้อมบ่ปู่
เอาไปเอาล่างหมดแล้วเห็นไหม
ผู้เฒ่าประมาณ80 ปี
ปัญหาเช่ามันก็ว่าแม่นว่าเท่าสองคนมานะ
ครับผม
929แม่นเนาะ
โอ้929
แค่นั้นแม่นเนาะ
ครับผม และเด็กน้อย
แล้วมาเด็กน้อย4 1 5 4 5 1 4ก็ได้แม่นเนาะแค่นั้นนะ
แม่กับลูกอ่ะ โอ้ครับผม
แค่นั้น
มันสิบ่คืองวดที่แล้วบ่ปู่
ขัดจับหูกับหู7 1 4นะ
หูคือเป็นเจ็ดปู่
เอาจับเมื่อจับ
โอ้มือจับ
เมื่อ
โอ้จับหู
อ่า
หูหาเลย
จับหู
หูหา
จุด
ขึ้นแต้มลงแต้มมาหน่อย
75
ขึ้นแต้มลงแต้ม4กับ4เลยนะ
โอ้
ผู้หญิงกับน้ำ4มันเนาะเด็กน้อยหนึ่งมันเนาะ
เออ เออ
หูกับหาเนาะ
เออ
เขาลงแล้ว5เป็น4แค่นั้นลงตัวเดียว
ลงตัวเดียว
นอกนั้นคือเก่า
คือเก่า คือเก่าตัวเทิงนี่คือเก่า
เสาโกนนะ
อ๋อ
มันจะวนมา
ครับ
เข้าใจปะ เสาโกนตัว
ยังบ่เข้าใจปู
มันจะวนมาก็นะคือเด็กน้อยขี่สามล้อละ
ครับ
คือเด็กน้อยขี่สามล้อมันจะวนมา2 ล้านเปอร์เซ็นต์เรื่องกันนี่
2 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่แต่ว่า
ว่า
FC ฟังยังงงอยู่เลยปู่
เอา
เพราะผมฟังก็งงคือกัน
เดี๋ยว ผู้ชายผู้เฒ่าขี่หัวช้าง
เออ
ผู้แม่ผู้เฒ่าขี่กลางช้าง
เออ
บัดแม่กับลูกอายุประมาณ40 กว่าปีเนี่ย
เออผู้จูงช้าง
แม่ก็ลูกเด้
เออแม่ออกก้อนลูก
นะ
ลูกจู
ลูกจูงน้ำก้นแม่ดึงหูลูกยาง
นั่นนะ
ก็เลยเป็น41
41 51แค่นั้น
41 51 อ๋อครับ
แค่นั้น
ไม่ร่วมกันเป็น514เนาะปู
บาดนี้
อืม
ผู้เฒ่าขี่หลังช้างนี่
929เนี่ย
เออ
สองคนเนาะ
เอาสองคน
ขันมากต่อ99เห็นบ่
โอ้ 929คือสองคนมันสองอยู่แล้ว
เนี่ย แม่น
ช้างกับเก้าผู้เฒ่ากับเก้า
จ้ะ
ก็เลยเป็น929 โอ
จ้ะ มันสิมาทีเด้
้ เอา FC ตีซอยกันเด้อครับเด้อปัญหา
เขาสองคน
อืม
ของปูนี่ตียาก ยาก
<laughs> เออนี่ตัวละ
แต่ว่าปู่ตีเองได้
เออ
แต่ว่าเขาตียาก
ฟังได้ พอผู้ชายเด้ขี่หัวช้างเนาะ
ครับผม
แม่ขี่กลาง
ครับ
ลูกนำก้นแม่นั่น จับหูลูก
ครับ
บ่ได้ว่าจูงมือกันเด้ จูงมือคือเก่าแล้วน่ะก็หาคือเก่าแล้วน่ะ
อ๋อ ครับผม ครับผมครับ
หูก็หาคือเก่าน่ะ
ครับผม
แม่กับลูกอยู่ข้างใต้
แม่น่ะ
จูงช้าง
แม่น่ะ
เนาะ
เออ
แม่กับลูกอยู่ข้างใต้จูง
แม่
เออ
ช้าง
เออ
จับหูลูก
เอาเขียน น่าจะเขียนให้มึง
แต่ผู้เฒ่าสองคนอยู่ข้างเทิง
เอา จังซี่
เทิงหลังช้าง
เออเอาเข้าใจง่ายๆเนาะ
เออ
ก็เอาเก้ากันเก้าเก้าเก้า
คือแม่นี่ ครับแม่นี่ย่างออกหน้า
เก้าสองเก้ากัน
จับหูลูก
อ่า
จับหูลูก
จับ
บัดนี้ลูกผัดข้าดึงช้าง
กัน จูงช้างมัน
ก็เลยต่อกันไป
คือว่าก็คือเทสร้างเขาสิจูงช้าง
แต่ว่าลูกนี่เป็นผู้จงสร้าง
แม่ผู้แม่
แม่เป็นผู้ดึงหูลูกย่างออกหน้า
นำหน้าแม่นำหน้า
โอ
ค้อกับแม่บัดชี้อยู่ข้างหลังช้างพุ่น
ผู้ใหญ่เด้
อืม
โอ้
คันว่านั่นก็ผู้ยิ่งใหญ่ไปเจ้าแม่คนเราไปแล้วเนาะ
ครับ ครับผมเอาผู้เขียนบัตรนี่ ผู้เขียนบัตร ครับ FC ครับ
เขียนผู้เขียนเอามือกันน่ะ
พุทธเมตตาธรรมเมตตาอัครเสย
ท่านเขียวแล้วกูว่า
ครับ
ตา
กูก็ตียากคักแต่ตี
มหาเศรษฐีร่ำรวยเอติอิสุเยบนังหลวงตาแล้วใช้เยบนัง
อืม โอ้ตัวเอาเจ็ดมาใส่
อืม
โอ้บ่ได้เขียนเจ็ดเมื่อกี้นี่ปู
โอ้
จับเด้อ
จับ
อันนี้เขาอยากขึ้นเขาขึ้นหอได้หาได้หอไปแค่นั้นตัวเดียวนอกนั้น
อ๋อครับผม เออเป๊ะเลย
ไป
อืม
อ่าน โอ้ยบาทนี่ครับพี่ครับ สังเกตเบื้องตัวนี้พร้อมเด้อครับเด้อพี่ครับ
แค่นั้นนะ เฮ้ย
26นะ
หือ
เออ
26
เอาพิจารณาเบิ่งครับ 714
เป็นไง
อืม
929บาทนี้
แค่นั้นแหละซื้อง่ายขนาดเลย
ครับโอ้
ง่ายง่าย
ซื้อง่ายบ่ปูตัวนี้
ง่าย อันนี้ขึ้นตัวเดียวนอกนั้นซ้ำเขา
โอ้นี่ล่างบนบ่ปู
แม่น
เว้ย
ก็เลย 26
ว่ามัน 26เป็นปู
เจ้าแล้ว
อืม
ได้แต่มันล่างบน
นะ
เอ้าผู้ใดก็ว่า26เลยเนาะนี่เนาะ
อืม
เห็นบ่ ครับผม ผู้เฒ่าขี่หลังช้างสองคน
นะ
บาดนี้ ลูกกับแม่นี่ แม่ย่างออกหน้าดึงหูลูก
ลูกจับหลัง ลูกจับหลัง
ลูกดึงเสือกช้าง
แม่น
อืม
เจ้าก็หนึ่งอยู่แล้วเนาะแค่นั้นนะ
ครับผม ครับผม
คันมันขึ้นมันสิขึ้นนี่ หอ คือหาเท่านั้น
ฮะ โอ้เป็น15
เพราะว่าเขาอยากขึ้น วันที่16ท่านตัวมันออกที่6มันเนาะ
อืม
ครับผมวันที่16
หากับหกก็ตัวเดียวแล้วนะโอ้หากับเก้าโอ้หากับหกแค่นั้นนะ
ครับผม ครับ
สวยงามดีเลย นี่
สวยงามดีโอ้ครับผม
งาม เรียกว่าหยัง
เอา ปู่จ่อยเนาะครับผม
เราก็ สมัยตะกี้ดับซะว่าน่ะ
ครับ
อ๋อยังปู่ยังปู่ครับผม
พ่อแม่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางปู่
ปู่จ่อยกกค้อ
จ่อยกกค้อครับผมเนาะ ครับพี่น้องก็ไปฟังไปแปลเอาเนาะ สำหรับปริศนาธรรมปู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านั่น
ปู่จ่อยเตาโก เขาจะอันน่ะ
คือตามที่ปู่เขียนให้ ล่างบน บน
15 แค่นั้น นี่
อย่าลืมตัดเล่นนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ขนหัวลุกพือๆ เลย
โอ้ แม่นบ่ปู่
แม่น
อย่าลืมตัดเล่นครับผมเนาะ
ครับผม
คันนั้น
เด็กน้อยกับแม่อยู่ตารางเนาะ จูงช้าง
เด็กน้อยกับแม่เป็นผู้จูงช้าง
ครับผม
แม่ผู้ย่างออกหน้า เด็กน้อยย่างนำก้น
ครับ
แล้วก็ดึงช้างพร้อม
ครับ
พ่อกับแม่ขี่อยู่ข้างเทิง
โอ้
สองคน
ครับ
ครับผม
เอาที่ไปที่มา
ที่ไปที่มาของ 929 แล้วก็ 714
ล่างบน
ครับ
ล่างบน
เทิงๆ นี่เป็นบน
บ่
929 นี่เป็นบน
ครับ
วงเล็บนี่
ตัวนี้บ่ปู่
เด่น
เด่นตัวนี้ โอ้ ตัวนี้
นี่บน
บน มันสามตัวมันบนอยู่เลยเด้ปู่ สามตัวมันก็บนอยู่เลยเด้
เนี่ย
ครับ
อะไร อันนี้เด่นอยู่แล้วมันว่า
ครับผม
สองตัว
สำหรับอันนั้นปู่เขียนอันนี้บาดนี้ อันนี้แปลออกมาเรียบร้อยครับ เอฟซี บาดนี้ แปลแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
แปลอีกรอบหนึ่ง
แปลอีกรอบหนึ่งครับ เอฟซีครับ ตัดสองตัวไปให้คือ 929 นี่บ่ต้องตัดยากเพิ่นว่า
ครับ
ไปหาบเอาอยู่หั่นแล้วเพิ่นว่า
เออ
ครับ ไปหาบเอาอยู่หั่น
999
ครับผม ส่วน 714 เนี่ยมี เอา 17 คือบ่มีเหรอปู่ คือ 71
อย่างละ
ฮะ นี่เลยหาละจับเอา
เจ้าว่าก็ได้เนาะ
ตัดเอาบ่
มันสิหลายตัว ไม่อย่างหลายตัว เอาสองแล้วแต่
เออ
เอา
เอาให้จักหน่อยปู่
โอเค อาจารย์ส่วนมาก